สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาครับ มื้อนี้มาคนเดียวครับ มากินส้มตำครับ ใส่กับข้าวซอย มาเด้อครับ มาแซ่บๆ นำกันโลดครับ แก้มม่วง มาผู้เดียวบ่ต้องเว้าหลายครับ หอม แซ่บจังพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผักบุ้งนา มาคนเดียวบ่ต้องเว้าหลายครับ ใส่เอา ใส่เอาเลย อย่างเดียวเพียวๆ เลยครับ แซ่บคือเก่า แม่บ้านไปตลาดครับ ไปกับลูกสาว ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อสั่นเลย <coughs> มีฮักค่าผมครับ แซ่บ ผักข่า บ้านผมเอิ้นผักเน่า แซ่บๆ ยามบ่าย จิกปลาแดก พี่น้องเอ้ย กินคนเดียว <coughs> บ่รู้ว่าสิเว้าหยังครับ กินอย่างเดียว ส้มตำผมตำเอาเองเด้อครับ ตำเองกินเอง แซ่บเอง มาเด้อครับ ทุกท่านทุกคน แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บๆ นัวๆ ข้าวอิ่มแล้วครับ ส้มตำก็หมด โอ้ จวดจ๊าดคักพี่น้องเอ้ย ฝีมือผมเองเด้อ ฝีมือตำเองครับ แซ่บคือเก่า เบิดเลย ว้า เบิดเลย เกลี้ยงเลย เกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คนอร์กินแซ่บกินนัวเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ